ษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายนะครับแถลงข่าวครับในการตรวจยึดยาบ้าของกลางทั้งหมด 3 ล้านเม็ดนะครับจากฝั่งสปป.ลาวครับ ที่กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำแม่โขงเขตเชียงรายหรือนรข.เชียงรายอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนาวาเอกจิรัตน์ผูกทองผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามเขตตามลำน้ำโขงเขตเชียงรายได้เปิดเผยนะครับว่าทางนรข.เชียงรายครับได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดจำนวนมากจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามาในพื้นที่บ้านศพยาบบ้านสันต้นเปาตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กรกฎาคมจึงสนธิกำลังจัดชุดปฏิบัติการข่าวและชุดลาดตระเวนพร้อมรถยนต์กระบะจำนวน1คันโดยแบ่งกำลังออกเป็น3ชุดครับเฝ้าพื้นที่ปากทางเข้าป่าช้าบ้านศพย่าปากซอย1บ้านสันต้นเปาและประจำรถยนต์เคลื่อนที่เร็วเตรียมพร้อมในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ 20:20 น.ก็ตรวจพบบุคคลจำนวน 2 คนค่ะเดินเข้าไปในบริเวณป่าช้า และเวลาประมาณ 24 นาฬิกาก็พบว่ามีโดรนขึ้นบินบริเวณใกล้เคียงด้วยกล้องส่องกลางคืน จากนั้นเวลาประมาณ 1:55 น.ก็พบรถยนต์วิ่งเข้าไปในบริเวณป่าช้าบ้านศพยาบหลังจากนั้นเวลา 2 นาฬิกาก็พบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันนาวาร่าสีเทาหมายเลขทะเบียนทถุงททหาร 2039 กรุงเทพมหานครจอดอยู่บริเวณไหล่ทางจึงแสดงตัวเพื่อตรวจสอบแต่คนขับรถก็เร่งความเร็วทางเจ้าหน้าที่จึงใช้อาวุธปืนยิงเตือนขึ้นฟ้าแต่คนขับรถยนต์ได้เร่งความเร็วเข้าหาค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ยิงที่ยางรถยนต์ล้อหน้าขวาทำให้รถเสียหลักพุ่งตกถนนทางคนขับและผู้โดยสารก็หลบหนีเข้าไปในบริเวณป่าสวนยางพารานะคะหลังจากเข้าตรวจสอบภายในห้องโดยสารก็พบกระสอบสีฟ้าคาดแดงจำนวน 15 กระสอบเปิดดูภายในพบยาบ้ารวม 3 ล้านเม็ดก็ได้ยึดไว้ตรวจสอบและติดตามหาผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ